สวัสดีครับ นี่คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจวรปัฐนะครับ วันนี้ สอง ข่าวใหญ่ที่ผูกพันกับ สอง ยักษ์ใหญ่ในไทยลีกนั่นก็คือ บี จี แล้วก็เมืองทอง เล่าให้ฟังของเมืองทองสั้นๆก่อนละกันนะครับสำหรับดีลของเอกนิษฐ์ปัญญาที่มีข่าวพัวพันกับทางกิเลนผยอง สยามสปอร์ตนะครับได้ออกข่าวนี้ว่าเมืองทองสนใจนะครับที่จะซื้อตัวเอกนิษฐ์ปัญญาแล้วก็พร้อมจะทุ่มเงินถึง ห้าสิบห้า ล้านบาท เป็นสถิติใหม่ของค่าตัวนักเตะไทยที่เยอะที่สุดในการย้ายทีมของไทยลีกแทนที่ธนบูลเกษารัตน์แต่สุดท้ายแล้วครับดีลนี้มันไม่เกิดขึ้นจริงเพราะว่ามีการปฏิเสธจากคุณมิติติยภัยรัตน์ซึ่งเป็นที่ปรึกษาประธานสโมสรครับก็ออกมาบอกแล้วนะครับว่าเพิ่งต่อสัญญาเอกนิษฐ์ไปเมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาและถ้าเกิดจะปล่อยเอกนิษฐ์จริงๆเจ้าบุ๊กจะต้องไปเล่นที่ต่างประเทศเท่านั้นครับ ก็เป็นว่าข่าวนี้ถ้ามีอะไรคืบหน้ามากกว่าที่ผมเล่าให้ฟังพรุ่งนี้จะวิเคราะห์อีกทีหนึ่งตัดข่าวนี้จบไปก่อนนะครับเพราะว่าข่าวที่น่าพูดถึงก็คือนักเตะโควต้าเอเชียของสโมสร bgpu หรือว่า บี จี ปทุมยูไนเต็ด ล่าสุดเนี่ยนะครับที่พูดคุยกันเป็นกัปตันทีมของเซเรโซโอซาก้าอดีตนะครับนักเตะทีมชาติญี่ปุ่นใช่หรือเปล่าคนนี้ แล้วจะมาแทนที่ยูกิบัมบะจริงหรือไม่ แล้วก็มีข่าวถึงขนาดที่ว่าหรือจะเป็น shinji kagawa อดีตนักเตะของโบรุสเซีย dortmund ที่เป็นเด็กปั้นของเซเรโซโอซาก้าอ่ะข่าวนี้เดี๋ยวผมไล่เรียงให้ฟังเลยนะครับแล้วผมมีการบ้านใหม่มานำเสนอด้วยว่าสิ่งที่ผมวิเคราะห์มีโอกาสเป็นจริงมากน้อยแค่ไหนใครสนใจตามมาครับ สำหรับชื่อของฮิโรชิ คิโยตาเกะกัปตันทีมเซเรโซโอซาก้าปัจจุบันเนี่ยครับเขารับค่าเหนื่อยสูงที่สุดในทีมนะครับประมาณปีละสามสิบสี่ล้านบาทอายุเพิ่งจะสามสิบปีแล้วก็จะสามสิบเอ็ดปีเต็มในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้ความท้าทายรวมทั้งรายได้อะไรในไทยลีกนะครับที่จะดึงดูดเอาดีกรีกัปตันทีมอดีตทีมชาติญี่ปุ่นซึ่งเป็นขุนพลชุดบอลโลก สองพันสิบสี่ รอบสุดท้ายที่บราซิลแล้วก็เคยลงเจอทีมชาติไทยในบอลโลก สองพันสิบแปด รอบคัดเลือกโซนเอเชียในรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายที่ญี่ปุ่นเนี่ยเล่นในบ้านนะครับเขาลงเป็นสำรองของ shinji kagawa นาที เจ็ดสิบสี่ ก่อนจะเปิดลูกเตะมุมให้กับมายะโยชิดะกองหลังมงเข้าไปเป็นประตูปิดท้ายให้ญี่ปุ่นถล่มไทยไป สี่ศูนย์ แล้วก็เขี่ยช้างศึกหมดลุ้นไปบอลโลกที่รัสเซียทันทีพร้อมสังเวยการลาออกของโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองในเวลาต่อมาแล้วก็ประสบการณ์ในการเล่นสโมสรครับผ่านทั้งเวทีบุนเดสลีกาของเยอรมันกับเนิร์นแบร์กแล้วก็ลาลีกาสเปนกับเซบีย่า แล้วจะให้มาเล่นฟุตบอลที่บ้านเราในตอนนี้ความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนจากสิ่งที่ผมพูดก็คิดกันเอาเองนะครับแต่ส่วนตัวผมผมมองว่าคิโยตาเกะดีพอสำหรับการเป็น สิบเอ็ด ตัวแรกของทุกทีมในเจลีกเลยครับณตอนนี้แล้วสัญญาของเขากับเซเรโซโอซาก้าจะหมดในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมปี สองพัน พันยี่สิบเอ็ด ถามผมว่ามาได้ไหมก็มาได้แหละครับแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้เพราะว่าถ้าเกิดจะเอามาในตลาดรอบพิเศษบ้านเราช่วงนี้ บี จี ต้องจ่ายค่าตัวครับแต่ถ้าเกิดอยากได้จริงๆแบบไม่ต้องเสียเงินก็ต้องรอเจรจาในช่วงเดือนสิงหาคมซึ่งจะเข้าสู่สัญญาหกเดือนสุดท้ายตามกฎบอสแมนที่จะเจรจากับนักเตะได้นักเตะจะมีสิทธิ์เลือกแล้วครับว่าจะไปเล่นกับทีมไหนถ้าลงตัวก็จะมาเล่นไทยลีกได้เร็วสุดก็น่าจะเป็นฤดูกาลใหม่ สองพันยี่สิบเอ็ด ต่อ สองพันยี่สิบสอง จะไม่ทันตลาดในรอบสองไทยลีกเพราะว่ากำหนดลงทะเบียนตลาดรอบสองของเราเนี่ยนะครับก็คือ ยี่สิบแปด ธันวาคมถึง สิบ มกราคมปีหน้าซึ่งสัญญาของคิโยตาเกะจะหมดกับเซเรโซย้ำอีกครั้ง สามสิบเอ็ด มกราคมอันนี้ก็ว่ากันตามหลักการแล้วก็เหตุผลจากข้อมูลที่มีครับผมอธิบายมาถึงตรงนี้บางคนอาจจะยังไม่เคลียร์นะครับก็คงคิดว่าเอ๊ะมันก็เป็นไปได้ที่ บี จี จะจ่ายค่าตัวอันนั้นมันก็เรื่องของคุณครับแต่ที่แน่ๆผมก็ทำการบ้านมาอีกส่วนหนึ่งหาเหตุผลว่าตัวไหนถ้าเป็นเซเรโซเนี่ยมีโอกาสไหมที่จะมาเล่นที่ บี จี ดังนั้นครับพอทำการบ้านเรียบร้อยเช็คกับสายข่าวที่ญี่ปุ่นมาได้ข้อมูลครับว่าไม่ใช่คิโยตาเกะแต่จะเป็นใครถ้าสนใจก็ตามต่อมาเลยครับนักเตะที่ผมพูดถึงก็คือมิตสึรุมารุโอกะในวัย ยี่สิบสี่ ปีครับเป็นเด็กปั้นของเซเรโซโอซาก้าคนนี้ต่างหากครับที่ผมคิดว่ามีโอกาสจะเป็นนักเตะตัวใหม่ของ บี จี ปทุมยูไนเต็ดที่แท้จริงเขาเป็นลูกหม้อของเซเรโซโอซาก้าแล้วเข้าอะคาเดมี่ตั้งแต่อายุ สิบห้า ก่อนจะโดดขึ้นมาเซ็นทีมชุดใหญ่ในวัย สิบแปด ปีแต่ว่ายังไม่ทันได้เล่นก็โดน dortmund ที่มีเจอร์เก้นคล็อปสุดยอดกุนซือของลิเวอร์พูลในปัจจุบันสอยไปร่วมทีมครับด้วยสัญญายืมตัว สิบแปด เดือนในฤดูกาล สองพันสิบสาม ต่อ สองพันสิบสี่ หลังจากสร้างความประทับใจในระหว่างการทดสอบฝีเท้าซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขามีอายุแค่ สิบเจ็ด ปีเท่านั้นครับถือว่าเป็นนักเตะญี่ปุ่นอีกคนหนึ่งที่ได้ไปค้าแข้งในยุโรปด้วยวัยน้อยมากๆและ dortmund ก็คาดหวังว่าจะได้เพชรเม็ดงามจากญี่ปุ่นเหมือนกับที่เขาได้ shinji kagawa ไปสร้างชื่อตอนปี สองพันสิบ ช่วงแรกๆครับเขาก็ลงเล่นให้กับทีม dortmund ยู สิบเก้า ขยับไปเล่น dortmund ชุดสำรองแล้วก็ฤดูกาล สองพันสิบสี่ ต่อ สองพันสิบห้า เขาก็ได้โอกาสจากเจอร์เก้นคล็อปส่งเขาลงเล่นในศึกบุนเดสลีกาครั้งแรกครับโดยหวังให้เป็นตัวพลิกเกมแทนที่ของสเวนเบนเดอร์ในระหว่างที่ตามหลังทีมไมล์ศูนย์ห้าอยู่ ศูนย์ต่อสอง ในช่วง สิบ นาทีสุดท้ายนั่นคือการบันทึกครั้งเดียวของเขาที่มีโอกาสลงเล่นในศึกบุนเดสลีกาเวทีสูงสุดของลีกเยอรมันจากนั้นครับคล็อปก็ดูเหมือนจะพยายามให้โอกาสเขาด้วยการอยู่บนมานั่งสำรองอีก สองถึงสาม เกมตามสไตล์เขานะครับที่มักให้ความเชื่อมั่นแล้วก็ไว้ใจกับเด็กหนุ่มแต่สุดท้ายเวลานั้นครับมารุโอกะในวัย สิบแปด อาจยังไม่พร้อมจึงถูกส่งกลับไปเล่นทีม ยู สิบเก้า แล้วก็ทีมสำรองต่อก่อนที่ในซีซั่นต่อมาคล็อปจะย้ายไปอยู่กับลิเวอร์พูลแล้วก็เป็นโทมัสทูเคิลอีกหนึ่งกุนซือหนุ่มซึ่งพอทูเคิลเข้ามาเขาก็ไม่ได้โอกาสในบุนเดสลีกาอีกเลยวนเวียนอยู่กับแค่ทีม ยู สิบเก้า และก็ทีมสำรองจนย้ายกลับมาเซเรโซโอซาก้าในปี สอง พันสิบหก การกลับมาเซเรโซอีกครั้งก็ไม่ใช่งานง่ายนะครับที่มารุโอกะจะแย่งตำแหน่งตัวจริงเพราะว่าเซเรโซเวลานั้นก็มีผู้เล่นที่ลงตัวอยู่ในแผงกองกลางยิ่งปี สองพันสิบเจ็ด พวกเขานะครับลุ้นเลื่อนชั้นกลับมาสู่เจลีกหนึ่งอีกครั้งคราวนี้กองกลางระดับท็อปของลีกแน่นทีมครับโยอิจิโร่คาคิตานิคูนิมิสึเซกิกุจิฮาตารุยามากุจินะครับแล้วก็คัตสึยะยามามุระรวมถึงซูซ่ากองกลางชาวบราซิเลียนอีกหนึ่งคนนั่นทำให้เขาถูกปล่อยยืมตัวไปสู่หลายๆทีมตั้งแต่เลขสองของปี สองพันสิบเจ็ด ไปเล่นให้กับทางวีวาเรนนางาซากิแล้วก็เรโนฟายามากุจิในปีถัดมาจากข้อมูลที่ผมเล่าให้ฟังก็พูดอย่างตรงไปตรงมาว่าเขาคือนักเตะที่ล้มเหลวในลีกของยุโรปแต่แน่นอนครับสิ่งที่ผมมองผมมองเห็นว่าถึงแม้เขาจะล้มเหลวในยุโรปแต่อายุตอนนั้นยังน้อยอยู่วันนี้ครับโอกาสสำคัญที่จะเรียกความมั่นใจเพื่อกลับไปสู่เจลีกครั้งเวทีไทยลีกมีความเป็นไปได้สูงและแน่นอนการเล่นกับ บี จี ปทุมถ้ามองให้ละเอียดถึงสไตล์การเล่นที่ผมได้ไปดูคลิปวิดีโอการเล่นของเขามีความเหมาะสมที่จะเล่นกับทีม The Rabbit ครับมารุกะนั้นเล่นได้ทั้งแผงมิดฟิลด์เลยครับเขาเป็นผู้เล่นสารพัดประโยชน์เล่นมิดฟิลด์ตัวกลางได้มิดฟิลด์ตัวรับก็ได้มิดฟิลด์ตัวรุกก็ได้นะครับแล้วก็เล่นด้านซ้ายได้ด้านขวาก็ได้ขึ้นไปเล่นหน้าต่ำก็ได้ครอบจักรวาลครับส่วนไลฟ์สไตล์ก็ดูทรงน่าจะเป็นสายเซเลบเบาๆเหมือนกันครับเพราะว่าชอบงานกิจกรรมสังคมเฉพาะคอนเสิร์ตแล้วก็กีฬามวยสากลน่าจะเป็นหนึ่งในความชอบส่วนตัวด้วยเพราะว่าเคยเดินทางไปให้กำลังใจสองนักมวยชื่อดังของญี่ปุ่นทั้งมาซาโมริโทกุยามะอดีตแชมป์โลกรุ่นซูเปอร์ฟลายเวทหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ของสภามวยโลก ดับเบิลยู บี ซี แล้วก็คาซุโตะอิโอกะแชมป์โลกสี่รุ่นคนแรกของญี่ปุ่นที่ล่าสุดก็เป็นแชมป์จูเนียร์แบนตัมเวทหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ขององค์กรมวยโลก ดับเบิลยู บี โอ ที่ในอนาคตคนนี้ก็มีโอกาสจะชกกับศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นอดีตแชมป์โลกของเราด้วยนอกจากนี้ครับเขายังดูสนิทชิดเชื้อกับ shinji kagawa อย่างจริงจังเพราะว่ามีโมเมนต์ที่ดีด้วยกันหลายเหตุการณ์ทั้งไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดบ่อยๆทานอาหารด้วยกันตามที่ต่างๆนั่งเล่นเกมอย่างกับพี่น้องและฉลองวันคล้ายวันเกิดให้กับ shinji kagawa ด้วยกันซึ่งคาดกันว่าก่อนหน้านี้เขาถูกคาดหมายให้สืบทอดความเก่งกาจต่อจากรุ่นพี่อย่างชินจิแต่สุดท้ายก็ทำไม่สำเร็จครับโอเคล่ะด้วยชื่อชั้นและความสามารถเนี่ยเขาเทียบไม่ติดกับนักเตะอย่างคิโยตาเกะที่กำลังฮือฮาอยู่ณขนาดนี้แต่นี่คือช้อยที่เหมาะสมสมเหตุสมผลและมีความเป็นไปได้ในการคว้าตัวมาแบบไม่เสียเงินครับและแน่นอนครับอาจจะมีหลายคนโต้แย้งมาว่านักเตะอย่างไดกิอิวามาสะไมฮาเวน่านะครับหรือว่าไมฮัฟน่าหรือแม้แต่กระทั่งฮาจิเมะโฮโซไกยังมาได้มาเล่นไทยลีกได้ทุกคนเลยนะครับแน่นอนพวกนั้นคือ big name ในเจลีกก็จริงครับในมุมมองผมแต่ณวันที่เขาย้ายมาเล่นไทยลีกพวกเขาเริ่มจะโรยราแล้วก็ไม่ใช่กัปตันทีมไม่ใช่นักเตะที่รับค่าเหนื่อยแพงสุดในทีมเหมือนที่คิโยตาเกะเป็นณขณะนี้และไม่ใช่นักเตะที่ยังเล่นสิบเอ็ดตัวจริงเจลีกสบายๆอย่างคิโยตาเกะเป็นอยู่ตอนนี้ครับและคุณต้องอย่าลืมนะครับว่าญี่ปุ่นเป็นประเทศที่มีนักเตะที่เล่นทรงมาตรฐานแบบนี้มีอยู่ทั่วประเทศยิ่งคนที่เจอร์เก้นคล็อปเคยประทับใจ และดึงตัวไปร่วมทีม dortmund ตั้งแต่อายุ สิบเจ็ด ก็ย่อมมีของดีซ่อนอยู่ไม่น้อย นั่นคือการที่เขานั้นมีสไตล์การเล่นที่เก่งกาจเรื่องของการวิ่งสอดขึ้นมาจากแถวสอง หรือว่า Second Row Running และเคยประสานงานกับปีแอร์เอเวริกโอบาเมยอง เฮริกมาคิตายาน ทำประตูใส่คาวาซากิฟอนตาเร่ในเกมอุ่นเครื่องที่ญี่ปุ่น ฉลองการขึ้นมาเล่นชุดใหญ่ของทีมเสือเหลืองตอนนั้น และเซเรโซโอซาก้าเป็นสโมสรที่มีความสัมพันธ์อันดีกับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดมาก เพราะฉะนั้นครับเขาก็ย่อมเลือกส่งนักเตะที่มองว่าเหมาะสม มีมูลค่าทางการตลาดที่ดี เป็นกระแสได้มาเล่นกับ บี จี ผมจะบอกให้นะครับว่าเซเรโซกับ บี จี เนี่ยสัมพันธ์แน่นแฟ้นลึกซึ้งมากกว่าแค่เรื่องของธุรกิจฟุตบอลด้วยซ้ำ พวกเขาเป็นมากกว่าเพื่อนครับ คุณดูภาพนี้นะครับ คุณประวินพิรมภักดีและคุณสุประสินลีลาฤทธิ์ประธานและก็รองประธานของ บี จี ปทุม เดินทางไปจับมือกับเซเรโซโอซาก้าอย่างเป็นทางการตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง นี่ผ่านมา แปดถึงเก้า ปีแล้วครับ แต่พวกเขาก็ยังมีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น แถมทั้งสองทีมก็ยังมีอะไรหลายๆอย่างที่เหมือนกัน ทั้งปรัชญาการบริหารทีมที่คล้ายๆกัน ประสบความสำเร็จฟุตบอลถ้วย หรือขนาดเคยตกชั้นก็เคยตกเหมือนกันมาแล้วครับ ผู้สโมสรพูดได้ครับว่ามีการทำ agreement กับทีมโน้นทีมนี้เป็นพันธมิตรกับฟุตบอลลีกโน้นลีกนี้ เจ ลีก เค ลีก บุนเดสลีกา ลาลีกาสเปน หรือแม้แต่พรีเมียร์ลีก เราเป็นมาหมดแล้วครับสโมสรในไทย พันธมิตรใครก็เป็นได้ ใครก็ทำได้ครับ แต่มีสโมสรไหนในไทยบ้าง ที่เป็นพันธมิตรอย่างเป็นรูปธรรมจับต้องได้ชัดเจน บี จี ส่งนักเตะไปคัดตัวและฝึกซ้อมที่โอซาก้าเป็นประจำครับ และเซเรโซก็มาเก็บตัวในช่วง pre-season บ่อยๆที่ประเทศไทย และมีเกมอุ่นเครื่องกันแทบทุกปี แถมพวกเขายังเคยส่งนักเตะอย่างเทรุกิโมนิวะ ตำนานกองหลังและก็ดีกรีทีมชาติญี่ปุ่นชุดใหญ่ที่เคยลงเล่นบอลโลกรอบสุดท้ายมาแล้ว มาให้กับ บี จี พร้อมกับอยู่ในชุดคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพเมื่อปี สองพันสิบสี่ ด้วย ไหนจะผู้เล่นอย่างจูราโตะอิเคดะ ส่วน บี จี ปทุมก็เคยส่งนักเตะไทยทั้งชาววัดวีรชาติ พงษ์รวิทย์จันทวงศ์ และก็ตะวันโคสุโพที่ไปค้าแข่งกับเซเรโซโอซาก้า และผมเชื่อว่าต้องมีใครสักคนหนึ่งใน สาม คนนี้ที่รู้จักหรือเคยเห็นมิซุรุมารุโอกะแน่นอน ทุกๆปีครับ บี จี จะส่งคนไปร่วมงานเปิดตัวสโมสรเซเรโซถึงญี่ปุ่น และทุกโปรเจกต์ที่ทั้งสองทีมทำต่างฝ่ายต่างก็จะให้ความสนับสนุนร่วมกันเสมอ ไหนจะเรื่องการจับมือด้านธุรกิจ เพราะว่าเซเรโซนั้นก็ช่วยให้ยันมาเข้ามาเป็นหนึ่งในสปอนเซอร์สนับสนุนทีม บี จี ขณะเดียวกันเครื่องดื่มตราสิงห์ก็ไปเป็นสปอนเซอร์ให้กับเซเรโซโอซาก้า มันยอดเยี่ยมขนาดไหนครับที่โลโก้ของเครื่องดื่มตราสิงห์ประทับอยู่บนเสื้อของเซเรโซลีกฟุตบอลที่แข็งแกร่งที่สุดในเอเชีย มันเป็นเรื่องที่ทั้งคู่ต่างทำร่วมกันและจับต้องได้ทั้งนั้นครับซารุตะฮิโรโนรินักฟุตบอลชาวญี่ปุ่นที่เคยอยู่ บี จี ทุกวันนี้แขวนสตั๊ดไปแล้ว ก็ได้เข้าไปทำงานในเครือของเซเรโซโอซาก้า เปรียบเสมือนกับทูตที่ช่วยสานความสัมพันธ์ระหว่างสองทีมให้ดียิ่งขึ้น คุณจุตินันท์ ภิรมย์ภักดี คุณดูภาพนี้ครับ ประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ของ บี จี ปทุมยูไนเต็ด และกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัด ก็เข้าเยี่ยมการฝึกซ้อมเยาวชนของโครงการ ยูเม่ พลัส Road to Cerezo ที่มีซารุตะมาคอยช่วยดูแลและก็ต้อนรับ สิ่งเหล่านี้คือหลักฐานการเป็นพันธมิตรที่ยิ่งกว่าคู่ค้าทางธุรกิจระหว่าง บี จี กับเซเรโซที่เขาร่วมมือกันช่วยผลักดันสโมสรให้ดียิ่งขึ้น และดีลของมิซุรุมารุโอกะ ผมก็เชื่อว่าเซเรโซมองเห็นแล้วนะครับว่าเขาเป็นผู้เล่นที่จะมาช่วยเติมเต็ม บี จี ได้ และมีโอกาสที่จะมาเรียกความมั่นใจเพื่อกลับไปเล่นเจลีกอีกครั้ง หรืออาจจะหลงเสน่ห์ความเสรีของไทยแลนด์จนอยู่ยาวอีกคนก็มีความเป็นไปได้ทั้งหมด นี่แหละครับ บี จี กับเซเรโซความสัมพันธ์ที่มากกว่าพันธมิตร มากกว่าเพื่อน เหมือนจะเป็นคนในครอบครัวไปแล้วครับ และนี่ก็คือเรื่องราวที่ผมนำมาเล่าให้ฟังว่าถ้าเราเชื่อมโยงแบบนี้ โอกาสจะเป็นของนักเตะคนที่ผมบอกมากกว่าหรือเปล่า อยู่ที่คุณจะคิดเอาเองนะครับ แต่ผมเชื่อว่านักเตะคนนี้มีโอกาสที่จะมาเล่นและเป็นสมาชิกใหม่ของ The Rabbit แน่นอน เดี๋ยวคุณรอดูว่าถ้าน่านฟ้าเปิดจะเป็นอย่างไร สิ่งที่ผมพูดเป็นเรื่องจริงหรือไม่ และเน้นย้ำเสมอนะครับ บทวิเคราะห์ของผมแน่นอน มันต้องรอความกระจ่างอีกครั้งหนึ่งเมื่อภาพปรากฏ แต่สิ่งที่ผมนำมาเล่ามีข้อเท็จจริงและสามารถเชื่อถือได้เสมอ และทั้งหมดนี้คือคิดไซด์โค้ง เบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้ ติดตามพวกเราได้นะครับ สาม ช่องทาง YouTube Facebook และก็ ไอ จี ขึ้นให้เห็นอยู่แล้วนะครับ บนนี้แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ทุกคอนเทนต์เป็นกำลังใจให้เราใน YouTube กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตาม จะได้มาร่วมพูดคุยกัน แลกเปลี่ยนข่าวสารกัน อย่าลืมนะครับ ทุกคอมเมนต์วันนี้ผมยังตอบไม่หมด แต่ผมจะไล่ตอบทุกอัน และเราจะมาสร้างสังคมฟุตบอลด้วยกัน วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ